คนด้วยนะคะ เราจะมาเข้าแมปนี้แมปบูคาเว่นนะ ก็ว่ามันสนุกมาก แล้วเราเนี่ยก็ add คนไว้คนหนึ่งเราก็เข้าตามเขานะคะ เราก็จะมาเล่นปาร์ตี้อยู่บ้านหลังที่5กัน แต่เราไม่รู้นะว่าจะเป็นปาร์ตี้จริงไหม แต่เราจะมาหาเขาเอง เดี๋ยว ไปบ้านหลังที่5ใช่ไหม รถ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวพิมพ์ให้เขาก่อน มาแล้ว ทำไมไม่เปิดเพลงอ่ะ รถหาย รถหายอ่ะ รถหายก็ไม่ได้มีเพลงนี่เสียดาย บนหัวเขาเขียนว่าไม่เชื่อครับโมอีกแล้ว <laughs> อันนี้มันท่าอะไรเนี่ย อ๋อ อุ๊ย อ้าว อ้าวอ้าว อ้าว อะไรอ่ะ ไม่เป็นไร อ๋อ คนนี้สร้าง คนเดิม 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 จัดปาร์ตี้เถอะ มาจัดปาร์ตี้กัน มาจัดปาร์ตี้กันเถอะ คุณเจ้าของบ้าน อุ้ย นี่ เราก็กลับมาปาร์ตี้อีกแหละ โอเค
คุยกับใครลูก
ทุกคนเราว่าเราเปลี่ยนตัวละครดีกว่า
บอกแซม บอกแซมมาเป็น
ตั้งชื่อว่าอะไรดี
ออกจาก
ตั้งชื่อว่าอันนี้ดีกว่า
ถามอยู่ว่าแต่งงานกับดาใครเที่ยวแกต้องชื่อว่า เที่ยวใครอ่ะ เขาใจมาบ้าบ้า เป็นเที่ยวจังไปน้ำมันเหียน้ำยังไง
M มี่
ขับรถจังจังปล่อยอยู่เลย
อ่ะทำไมไม่มา ก็ส่งแล้วนะ ทำไมไม่มา อ๋อนี่ไงมาแล้วมาแล้ว เพลง เพลงล่ะ เพลงล่ะ